รอรถเมล์ที่นาโกย่า หัวใจแทบบ้า ไม่รู้จะไปไหนดี รอแล้วรอเล่า รถเมล์ไม่มาสักที ค่ำคืนนี้ ไม่รู้จะนอนไหนดี รอรถเมล์ที่นาโกย่า ถนนก็ดี แล้วก็รู้เราต่อไปยังไง ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับ สนุกสนุกกัน เล่นเล่นกัน อย่างง่ายๆ ขอบคุณผู้ติดตามและผู้ที่รับชมครับ โปรดกด subscribe กด subscribe กับติดตามให้กับช่องจักร Sak banrai ชายชราผู้ยังไม่ยอมแก่ สวัสดีครับ